สวัสดีค่ะ มาพ้อกับช่องคนน้ำพอง Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้มาเฮ็ดเวียกค่ะมาขนข้าวเฮาเกี่ยวแล้วแล้วค่ะพี่น้องเกี่ยวแล้วแล้วนี่เกี่ยวแล้วแล้วเฮาก็มาขนท่อนเด้อค่ะนี่ขนท่อน ขนท่อนไว้ค่ะพี่น้องค่ะท่อนไว้ ท่อนไว้เป็นกองเป็นกองสมัยตะกี้ก็สิใส่หาบแล้วเนาะซุมื้อบ่หาบค่ะใส่รถอีแตกขน ใส่รถอีแตกขนขน แล้วพ่อแล้วบ่หัน เดี๋ยวสิไปเอาลง ขนท่อนไว้ค่ะใส่รถขนพูนเดี๋ยวคนน้ำพองไปขนเขาลงก่อนค่ะพี่น้อง ขนข้าวเจียวแล้วแล้วเฮาก็ขนเอาแต่ปกติสมัยตะกี้ก็สิใส่หาบเนาะ ซุมื้อนี้บ่หาบดอกค่ะใส่สมัยใหม่แน่สมัยเก่าแน่สมัยเก่าก็คือ <laughs> สมัยเก่าก็คือสีเอาสมัยใหม่ก็คือ ใส่แน่รถขนค่ะพี่น้องค่ะแต่สมัยโบราณค่ะอีหลีก็สิหา เป็นวิถีชีวิตชาวบ้านค่ะพี่น้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา อาชีพหลักก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ไปขนข้าวลง ขึ้นได้บ่น้อ ทางคือสั้นแท้ เกี่ยวแล้วแล้วเฮาก็ขนค่ะเฮาก็ขนกระท่อนไปไว้ลานเนี่ยค่ะนี่กำลังขนไปไว้ลานอยู่ กำลังขนไปไว้ลานอยู่ กำลังขนมาเข้าลานค่ะซุ่มหนึ่งกับพูนซุ่มหนึ่งอันบ่ทันได้แห้งอันตัวนั้นใส่รถสีบ่ทันแห้งก็เลยตากไว้พุ่นแต่ว่าอันนี้เฮาสิ ใส่รถไอ้ อันนี้เอาจ้ะรถสีล่ะแต่ว่าตัวนั้นสิเป็นรถเกี่ยวโทษทีค่ะ ตัวนั้นสิเป็นรถเกี่ยวมันเข้าหลายพันค่ะพี่น้อง เข้าหลายพันบ่มีพันละอย่างละหลายดอกแต่ว่าเฮ็ดอ้อเจาะแอะแกะเอา นี่ก็สิเป็นอันนี้หลายเติบอยู่นี่แต่ว่าซุ่มหนึ่งเฮาสิใส่รถเกี่ยว อันนี้เขาใส่มือเกี่ยวค่ะพี่น้องใส่มือเกี่ยว กำลังสิเอามาขึ้นลานเขาก็สิเอาเฟืองเอาฟางมันไว้ถ่ายงัวให้ควายค่ะ พอพอ ขนข้าวมาใส่ลานค่ะพี่น้องมาใส่ฝาลาน ฝาลานเฮาปูเตรียมไว้ นาคหลีกแม่นาค รถตำเด้ เฮาก็สิเตรียมไว้ถ้าเอารถสีมาสีบาดนี้ค่ะซุมนี้ สิเฮ็ดเป็นล้อมเลยค่ะนี่เฮ็ดเป็นล้อมเป็นกองไว้ ใส่รถอีแต๊กบ้านอยู่บ้านคนน้ำพองChannel เอิ้นรถอีแต๊กเนาะค่ะรถไถนาเดินตามน่ะ ค่ะเอาก็ใส่พ่วงมันใส่เฮียนใส่ซ่านมันใส่พ่วงมัน <laughs> แล้วก็ใส่รถขนค่ะพี่น้องค่ะใส่รถขนค่ะก็สิไคก็หาบอยู่สมัยตะกี้ใส่หาบเอาเนาะเดี๋ยวนี้เฮาใส่รถขนเอาค่ะ มันก็ไคก็หาบอยู่เพราะว่ามันได้เที่ยวละหลายหาบซั่วสิแล้วเด้ค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาเบิ่ง ผู้ที่เข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามคนน้ำพองChannel เดี๋ยวเฮาสิไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่ะ